ในช่วงยุคสมัยก่อนนั้นไสยศาสตร์แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักจะมีทั้งสายขาวและสายดำ บางสำนักใช้ในทางที่ดี บางสำนักใช้ในทางที่ผิด อย่างเช่นทำเสน่หา ทำคุณไสยมนต์ดำใส่คนอื่นให้ถึงกับชีวิต และครอบครัวพังทลาย แต่หารู้ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนจ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนทำ ถ้าถึงเวลากงล้อแห่งกรรมเริ่มทำงาน แล้วก็จะไม่มีสิ่งไหนใหญ่เกินกรรมได้ อาจารย์ธรรมเชื่อว่ายุคนี้สมัยนี้ก็ยังมีอยู่ กับสวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน กราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทั้งทางช่อง YouTube Channel และช่อง Facebook Fanpage ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ธรรมได้ทำคลิปดีๆ ต่อๆไป วันนี้อาจารย์ธรรมมีเรื่องมานำเสนอ เป็นเรื่องที่หลายๆครอบครัวอาจจะเคยเจอเคยเจอ ว่าด้วยเรื่องคุณไสยมนต์ดำสำหรับคนที่ชอบ เล่นของลองดีกับสิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตครอบครัวถึงกับวิบัติล่มจม เพราะคุณไสยมนต์ดำนั้นใช้ในทางที่ดีก็ดี ใช้ในทางที่ผิด ก็ล่มจมได้ในพริบตา พังทุกสิ่ง พังทุกอย่าง เสมือนครอบครัวคุณบุญช่วยนี้ ทางที่ดีอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวดีที่สุด อาจารย์ธรรมขอเตือนด้วยความหวังดีกับกัลยาณมิตรทุกท่าน คุณบุญช่วยแกเป็นนักธุรกิจใหญ่อยู่ในจังหวัดหนึ่ง ซึ่งแกเป็นคนมีพวกฝูงทางด้านธุรกิจเยอะมีแต่ใหญ่ๆรวยๆ ส่วนมากเพื่อนแกทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา ซื้อขายที่ดิน รับสร้างบ้าน ซื้อมาขายไป เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทำจนรวย วันๆของคุณบุญช่วยนั้นต้องเดินทางทุกวัน ไปดูงานที่นู่นที่นี่ ส่วนมากธุรกิจอสังหาที่มีการแข่งขันกันเยอะๆ เรียกได้ว่าแข่งกันรวย ส่วนด้านเพื่อนของคุณบุญช่วย มีงานประมูลที่ไหนก็จะต้องตามแข่งขันไปประมูลที่นั่น เหมือนทำเป็นกระบวนการ ทั้งสองคนเพื่อนรักมักจะทะเลาะกันบ่อยๆ ด้วยเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ค่อยลงตัว บางทีต่อยกันตาปูดตาบวม แต่สุดท้ายก็มานั่งกินเหล้ากันตามเคย ด้วยความที่สนิทสนมกัน ทะเลาะกันทีไรเดี๋ยวก็ดีกัน จนทำให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายรู้สึกละอากับลูกพี่ทั้งสองคน ในช่วงซีซั่นงานประมูลเริ่มเข้ามาอย่างเยอะ ทั้งสองก็ร่วมกันแข่งประมูลเช่นเดิม ได้มาประมูลงานใหญ่ระดับจังหวัด คู่แข่งเยอะขึ้น คู่แข่งที่ได้เข้ามาประมูลนั้นมีแต่เงินหนาๆทั้งนั้น รวยฝ่าคุณบุญช่วยกับเพื่อนคุณบุญช่วยเยอะมาก ทั้งสองคนนี้รู้ทั้งรู้ว่ายังไงเสียงานใหญ่ระดับจังหวัดเราทั้งสองไม่ได้ จึงเริ่มคิดแผนการชั่วร้ายต้องจัดการทำอะไรสักอย่าง ทั้งสองได้เข้าปรึกษาหารือกัน ปล่อยไว้แบบนี้เห็นทีจะไม่ได้แน่ เพราะกำไรในการทำงานครั้งนี้มหาศาล จึงทำให้ต้องกำจัดคู่แข่งทั้งสอง ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นไปบนดอยอีกประเทศ เพื่อจะขึ้นไปหาครูบาท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลสุดประเทศ ครูบาท่านนี้มีวิชาอาคมที่แกร่งกล้าสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ ในช่วงสมัยก่อนนั้น อาจารย์สำนักไหนทำสิ่งเหลือเชื่อพวกนี้ได้ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะค่อนข้างเยอะ มีลูกศิษย์ศรัทธามากมาย รักษาโรคต่างๆ ให้หายในพริบตาโดยที่ไม่ต้องใช้สมุนไพรใดๆ เป่าลมไปพวกอาการเหล่านี้ก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง ส่วนคุณบุญช่วยกับเพื่อนนั้นได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาเพียงเพราะหวังจะทำลายคู่แข่งทางธุรกิจ เพื่อจะขจัดเสี้ยนหนามที่คอยตำออกจึงให้ครูบาช่วยใช้ยาสั่งตาย เรียกได้ว่าเป็นยาสั่งตายนั่นเอง แต่ครูบาท่านนี้เก่งด้านคุณไสยมนต์ดำด้วย จึงทำให้คุณบุญช่วยกับเพื่อน ก่อนมาหาตนเอง แต่จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่แสนแพง ทั้งสองนี้ไม่เคยเกี่ยงเรื่องเงินเรื่องทอง ขอให้งานสำเร็จเป็นพอ เพราะจะได้กำจัดศัตรูและเสี้ยนหนามทางธุรกิจ ให้สิ้นซาก ทำให้ครูบาต้องใช้คุณไสยมนต์ดำชั้นต่ำจัดการ ตามคำสั่งของคุณบุญช่วยกับเพื่อน ด้วยเม็ดเงินที่มหาศาลทำให้คุณบุญช่วยกับเพื่อน ขอลากลับพร้อมรอฟังข่าวดี ก่อนวันนัดหมายประมูลงาน ทางคุณบุญช่วยกับเพื่อนได้ข่าวการเสียชีวิตของคู่แข่งกันวันละคนสองคน ส่วนใหญ่นั้นคู่แข่งทางธุรกิจของคุณบุญช่วยนั้นเสียชีวิตด้วยเรื่องอุบัติเหตุ ทุกราย แต่หารู้ไม่ว่าเป็นคุณไสยมนต์ดำชั้นต่ำทำ พอวันประมูลงานมาถึงจริงๆทั้งสองคน คุณบุญช่วยกับเพื่อนก็ได้งานกันไปตามสถานภาพ งานยิ่งเยอะคุณบุญช่วยกับเพื่อนก็ต้องทำเช่นนี้ทุกๆครั้ง แต่หารู้ไม่ว่ากงล้อแห่งกรรมเริ่มทำงานแล้ว ก็จะไม่มีสิ่งไหนหยุดมันได้ รวยเยอะก็จริง บารมีเยอะก็จริง ลูกน้องเยอะก็จริง แต่ก็ไม่มีสิ่งไหนหยุดกงล้อแห่งกรรม ได้ทั้งนั้น พอตกดึกคุณบุญช่วยได้ฝันเห็นคนจำนวนมากมายืน ล้อมเตียงนอนคุณบุญช่วย ยืนล้อมกันเป็นกองทัพ แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือวิญญาณ ที่คุณบุญช่วยกระทำให้เขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ทำให้คุณบุญช่วยสะดุ้งตื่นทันที พอตกตอนเช้าคุณบุญช่วยก็ไม่ได้คิดอะไร พอตกดึกของอีกคืน ถัดมาคราวนี้ของจริงวิญญาณพวกนั้น ได้มาหาคุณบุญช่วย ต่างฝ่ายต่างเข้ามาทำร้ายร่างกายคุณบุญช่วย ทั้งกระทืบหักแขนหักขา ทุบตีจนคุณบุญช่วยเสียสติ ตามร่างกายบวมช้ำ เลือดช้ำหนอง แต่ไม่ตาย ด้วยความทรมานจนลูกน้องคนสนิท ได้ขึ้นมาดูกับเห็นคุณบุญช่วยนอนจมกองเลือดอยู่ใกล้ๆเตียง นอนของคุณบุญช่วยลูกน้องจึงพาส่งโรงพยาบาลทันทีทันใด จนคุณบุญช่วยถึงมือหมอ ทำให้คุณบุญช่วยร้องลั่น อย่าฆ่ากู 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 กูผิดไปแล้ว หมอถึงกับต้องใช้ยาสลบทันที วันต่อมาคุณบุญช่วยได้เสียชีวิตทันที สาเหตุการตายเกิดจากการช้ำใน ตับไตไส้พุงแตกเละเน่าข้างใน ส่วนด้านเพื่อนคุณบุญช่วยนั้นก็มีอาการประสาทหลอน เดินแก้ผ้าไปทุกคนทุกแห่ง ทั้งที่สภาพร่างกายยังแข็งแรง และดูดีอยู่ ทำให้ลูกน้องตระหนักถึงได้ว่าลูกพี่ทั้งสองนั้นได้ทำคุณไสยมนต์ดำชั้นต่ำใส่คนอื่นจนถึงแก่ความตาย ถ้าใครมาขัดขวางการทำธุรกิจทั้งสองนี้ก็จะไม่เว้นสักคนเดียว สิ่งนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าไม่มีสิ่งไหนใหญ่เกินกรรม คือ การที่เรา ทำกับคนอื่น สิ่งมีชีวิตยิ่งเราทำให้เขาทุกข์มากเท่าไหร่ หรือเจ็บมากเท่าไหร่ เรา คือคนสร้างกรรม แล้วกรรมนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราร้อยเท่าพันทวี แม้จะมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านก็ไม่สามารถแก้ไขกรรมนั้นๆได้ อาจารย์ธรรม ขอให้ข้อคิดกับท่านผู้ฟังไว้สัก หนึ่งอย่างเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สิ่งไหนกระทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายภาคหน้า สิ่งนั้นคือกรรมดี ด้วยโอวาทของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ศีลอย่าให้ขาด ธรรมอย่าให้เว้น ทานให้หมั่นสร้าง มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก ไม่มีก็ตั้งใจอนุโมทนาสาธุไปพร้อมๆกับเขา สิ่งนั้นคือบุญบารมี ต่อไปภายภาคหน้า บุญทานเหล่านี้จะมาช่วยส่งเสริมให้ท่านผู้ฟัง ที่เคารพ ให้ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไม่ว่าจะไปตกอยู่อบายภูมิทั้งหลายทั้งปวง กราบขอบคุณทุกท่านผู้ฟัง ที่ร่วมกันฟังจนจบคลิป และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์ธรรมนำเสนอได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่คอยติดตามทั้งช่อง YouTube ช่อง Facebook ก่อนจบคลิปอาจารย์ธรรม นำเสนอขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญด้วยสุขภาละ การเงินดี หน้าที่การงานดี สุขภาพดี ทุกท่านเทอญ กราบขอบพระคุณครับ